ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม พื้นที่ที่ต้องการที่จะขายอีกหนึ่งแปลง พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะตรงนี้แปลงนี้ต้องการจะขาย นี่เป็นสภาพแวดล้อมทางเข้ามา อย่างแปลงนะครับเป็นทางลูกรัง มีไฟฟ้า น้ำประปาไม่มีนะครับแปลงนี้ ไฟฟ้าที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นไฟฟ้าแรงสูงนะแต่ท่านต้องเดินไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้ามา จากเสานี้นะครับมาเสานี้แล้วก็ มาถึงแปลง ตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ไป กว้างไปประมาณร้อย หนึ่งร้อยเมตรนะติดถนนสาธารณะเส้นนี้นะครับตรงนี้ และก็ด้านข้างฝั่งที่ท่านมองเห็นนะฮะติดคลอง สาธารณประโยชน์ตรงนี้ เนื้อที่ 31 ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบสอง ตารางวา ติดคลองสาธารณประโยชน์เริ่มตั้งแต่ตรงที่ธารายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ยาวขึ้นไป นะฮะติด คลองประมาณสามร้อย อ่า สามร้อยสี่สิบ เมตรนะฮะตรงนี้ คลองนี้เป็นคลองน้ำซับนะฮะ ด้านด้านท้ายของถนนตรงนี้นะครับถ้าเขากั้นน้ำทำเป็นฝาย แล้วก็ขุดคลองขึ้นนะฮะก็จะมีน้ำไว้ใช้แต่ของเราไม่ต้องห่วงนะฮะมีน้ำ นี่ เป็นน้ำซับ นะฮะขุดคลองขุดลอกคลองแล้วก็กั้นน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในการเกษตรนะฮะฝั่งนู้นเขาก็ปลูกถั่วปลูกมะเขือกันนะครับ ที่เรามองเห็นสีเขียวขจีอยู่ฝั่งนู้น นี่อันนี้ทำนานะฮะ ซึ่งแปลงของเราก็สามารถที่จะ ทำได้เช่นกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดู นะจากตรงนี้ไปด้านหน้าธาราตรงนี้นะฮะเป็นถนน ยังไม่เป็นลูกรังเลยนะฮะเป็นดินทรายนะฮะตรงนี้ เป็นดินทราย พื้นที่ ปัจจุบันนี้นะฮะปลูกมัน นะ ดินโซนนี้นะฮะตำบลเขาหินซ้อนนี่จะเป็นลักษณะเป็นดินทรายออกแบบนี้นะ เกือบทั้งแถบเลยนะฮะตรงนี้ มีหิน มีหินกรวดแล้วก็เป็นดินทราย นะโซนนี้ทลายเห็นบ่อทรายหลาย หลายหลายแปลงเหมือนกันนะตรงนี้ ตรงนี้ออกไปถนนหมายเลขสามสามหนึ่งนะครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร บริเวณ นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ นะฮะ ไอ พี สอง นะครับ เฟสสอง เข้ามาทางบริษัทคูบูต้านะ อยู่ตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามคูบูต้า จะอยู่ฝั่งขา ขาขึ้นนะฮะ ขาขึ้นไปนครราชสีมา สามสิบเอ็ดไร่หนึ่งงาน ยี่สิบสอง ตารางวา ราคาขายได้ละสี่แสนนะฮะ ตรงนี้แปลงนี้ยกแปลงไปเลย นะครับ มันดูมันนะ มันสำปะหลังนะฮะ นี่รอยรอยแตกร้าวของหัว หัวมันสำปะหลังนะฮะ ขุดนี่น่าจะหัวใหญ่โตพอสมควรนะตรงนี้ นี่เขาทำที่ดักปลา ก็สภาพแวดล้อมนะครับ แปลง สามสิบเอ็ดไร่นะ ขุดมันไปแล้วนะฮะตรงนี้ ตรงด้านหน้าธาราที่ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ จะ กว้างประมาณหนึ่งร้อยเมตร แล้วก็จะกว้างขึ้นไป นะด้านบน นะจะฝั่งติดถนนนี้จะแคบกว่านะฮะ แต่รูปแปลงไม่มีหลายขยักนะฮะ เดี๋ยวธาราแปะให้ท่านดูในคลิปวิดีโอนี้ นี่ครับมีบ่อเล็กๆน้ำซับนะตรงนี้ ขุด ขุดบ่อเก็บน้ำไว้ใช้ได้เลย พัฒนาเป็นที่พักอาศัยได้นะครับไม่ไกลจากนิคมอุตสาหกรรมมาก นะ ถนนหมายเลขสามสามหนึ่งนี่ก็ชลบุรีนะครับมาจนถึง ตำบลเขาหินซ้อนนะฮะ ฉะเชิงเทราอำเภอพนมสารคามนะครับ ตรงนี้ออกไปถนนสามศูนย์สี่นะครับ ถนนสามศูนย์สี่ ตำบลเกาะขนุนนะฮะตรงนั้นน่ะระยะทาง ประมาณสามกิโลเมตรนะครับ จากตรงนี้ออกไป ถนนสามศูนย์สี่จะเป็น พื้นที่จะอยู่ระหว่างเส้นคู่ขนานระหว่างเส้น ทางหลวงนะฮะสามศูนย์สี่กับทางหลวงสามสามหนึ่ง นะสามศูนย์สี่นี่ก็ ฉะเชิงเทรานะฮะไปจนถึง นครราชสีมา นะแต่สามสามหนึ่งนี่จาก ชลบุรีมาจนถึง ตำบลเขาหินซ้อนนะฮะตรงนี้ นี่ครับ จากตรงนี้นะครับไปตัวจังหวัดระยะทางประมาณห้าสิบกิโลเมตร และก็ไปกรุงเทพมหานครนะครับถ้าเปรียบเทียบจาก มีนบุรี ระยะทางประมาณ เก้าสิบกิโลเมตร จากตรงนี้ไปจังหวัดชลบุรีนะครับระยะทางแปดสิบสองกิโลเมตร นะครับทั้งแถบเลยนะฮะ ฝั่งนู้นจะติดคลอง นะครับเป็นดินทรายแบบนี้เลย อันนี้เป็นดินธรรมชาตินะ ดินที่ดันขึ้นมาถมนะ ทำบ่อทรายยังได้เลยนะตรงนี้ ครับฝั่งนู้นเขาก็ทำเป็นรีสอร์ทนะฮะเห็นไหมครับหลังคาสี เหลืองฟ้าม่วงฝั่งนู้น ฝั่งตรงข้ามนี้ก็เป็นที่นา นะฝั่งนู้นหลังคาสีแดงเป็นอีกหนึ่งชุมชนนะฮะตรงนั้น ออกไปนี้ประมาณ สี่ร้อยเมตรก็มีโครงการบ้านจัดสรรแล้วนะครับ นี่เป็นทางสาธารณประโยชน์ออกไป ยังถนนหมายเลขสามสามหนึ่งและก็สามศูนย์สี่ พื้นที่ ใหญ่มากนะฮะ สามสิบเอ็ด ไร่หนึ่งงาน ยี่สิบสอง ตารางวาตรงนี้เราขายยกแปลงราคาไร่ละ สี่แสน เท่านั้น นะ มีแหล่งน้ำไว้ให้ใช้ประโยชน์นะทำรีสอร์ททำ บ้านทำสวนได้เลยนะครับตรงนี้ปลูกต้นมะม่วง ปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าว ปลูกผลไม้ ได้เลย ครับสำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนนะครับพาทุกท่านเข้าชม ที่ดินที่ต้องการที่จะขาย สามสิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบสอง ตารางวา ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะตรงนี้ ราคาไร่ละ สี่แสน ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับท่านใดนะที่สนใจเข้าชมพื้นที่นะฮะติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามาได้เลย ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตอง แปด ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วย ห้า หก หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีน ขอขอบพระคุณอย่างสูง ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชม กดติดตามช่องธาราสังหาปราจีน กราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้มีลูกค้ามากมายนะฮะมีลูกค้ามาสนับสนุนกิจการของท่านอย่างต่อเนื่อง ค้าขายร่ำรวยกันทุกท่านนะครับ วันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ